เดี๋ยวมาชมพระยุคกลางนะครับกับยุคต้นกันนะครับนะ สององค์เนี้ย เป็นยุคต้นกับยุคกลางนะครับ ยุคต้นกับยุคกลางดูยังไงนะครับอ่าผมจะบอกนะครับนะ เดี๋ยวขยายให้ท่านชมชัดๆก่อน พิมพ์เนี้ยนะครับเป็นพิมพ์ยุคต้นนะครับนะ เนี่ยยุคต้นนะครับ อันนี้เป็นยุคกลางนะครับนะ ยุคต้น ให้ท่าน สังเกตดูตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น พิมพ์เกตทะลุซุ้มนะครับนะ พิมพ์ใหญ่ยุคต้นนะครับเห็นไหมครับผมให้ท่านชมในระยะเนี่ย ระยะคางคอ มหาหัวมหา เกตเห็นไหมครับ เขาจะใหญ่นะครับนะปลายเรียว นะครับเนี่ย แล้วก็มาชมอันนี้ นี่ เห็นไหม ตรงนี้ก็ใหญ่เหมือนกันแต่ใหญ่ไม่เท่ากับ ยุคต้น นะครับนะเห็นไหม นี่ อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยจะให้ชมอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย นี่เห็นไหม อย่างเงี้ยนะครับชมเกตก่อนนะครับนะชมชมเกตก่อนนะครับเห็นไหม ยุคยุคกลางเนี่ยเขาจะเล็กลงหน่อยนะครับโกกเกตเนี่ยปลายเรียวนะครับนะ แต่เนี้ยเขาจะใหญ่นะครับนะ อ่าจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ่าซุ้ม นะครับก็ไล่เรียงนะครับฐาน ก็จะ คล้ายๆเท่าๆกันนะครับนะ ทีนี้ผมให้ท่านชมยุคต้นก่อนนะครับ เนี่ยอย่างยุคต้นอย่างเงี้ย ท่านเห็นไหมเนี่ย มาชมความเป็นธรรมชาติกัน ท่านเห็นไหมรอยแหว่งๆเนี่ย เห็นไหมครับตรงไหล่พระเนี่ย แขนข้างซ้ายนะครับนะ เห็นไหมแหว่งๆตรงนี้ก็จะเป็นรอยเนื้อเน่านะครับหรือหนอนชัยไรเจาะนี่ก็หนอนชัยไรเจาะเหมือนกันนะครับนะแต่เนี้ย เจาะกินจนเห็นเม็ดมวลสารอ่าเม็ดแดงนะครับนะ เขาก็จะมีเขาอยู่แต่ไม่เยอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเจาะกินจนเห็นเม็ดมวลสารนะครับเนี่ยหลุมเล็กหลุมใหญ่ดำดงดำๆที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยนะครับนะ อ่า เซียนมันเรียกเนื้อเน่านะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม หนอนชัยไรเจาะทั้งนั้นเลยนะครับนะเขาจะเจาะกินเขาจะมีความเป็นธรรมชาตินะครับนะผมถึงบอกว่าดูพระนะครับให้ดูที่เนื้อก่อนนะครับนะ ถ้าเนื้อเดียวกันเนื้อเป็นลักษณะแบบเนี้ยนะครับมีความเป็นธรรมชาตินะครับ มีมวลสารมีอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ เห็นไหม นี่นี่นี่ท่านดูผนังนี่เห็นขึ้นเหมือนก้อนเมฆไหมนี่ เนี่ยบางองค์จะเป็นแบบนี้นะครับเนื้อแบบเนี้ยนะครับนะ แบบเนี้ยผมเรียกขาวดอกมะลินะครับ ถ้าเป็นขาวงาช้างจะออกเหลืองๆนะครับนะ เดี๋ยวเรามาชมความเป็นธรรมชาติกันเห็นไหมเนี่ยซุ้มเสริมเห็นไหมนี่ท่านดูเส้นขอบกระจกเส้นเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเขาไม่ชัดเจนเห็นไหมครับเนี่ยเขาเห็นพอเลือนๆลางๆเห็นไหมเนี่ย มานี่ก็ไม่เห็นเลยขึ้นมาเนี่ย เขาขึ้นเลยเนี่ยเนี่ยเขาขึ้นเป็นเหมือนกับก้อนเมฆเห็นไหมครับที่ผมเน้นน่ะ นี่ แล้วก็มาเนี่ยพอเป็นทิวแถวเนี่ยเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดำๆล่องๆมาเนี่ยนะครับเนี่ย นี่นี่เห็นไหมนี่มานี่ก็มาหายอีกละนี่เป็นขยุกขยิกมานี่เห็นไหมครับนี่นี่ แล้วก็ลงมานี่เลยนี่ไม่นี่เห็น นี่เห็นพอเป็นว่าเป็นทิวแถวแต่ไม่คมชัดไม่ชัดเจนพูดง่ายๆนะครับนะ คือคือคือการผ่านนะครับผ่าน ผ่านมานานว่าอย่างนี้นะครับนะ เห็นไหมดูซุ้มเห็นไหม เขาอยู่ในร่องในรอยไหมเขาเป็นขยุกขยิกขยุกขยิกไปเห็นไหมเนี่ยรอบในรอบนอกเนี่ยเห็นไหม มีกิ่วมี อ้วนมีใหญ่ไม่สม่ำเสมอเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย คือการเปลี่ยนแปลงนะครับคือความเป็นธรรมชาติของพระแท้พระเก่านะครับนะผมก็บอกเน้นทุกคลิปนะครับพระที่เอามาให้ท่านชมเนี่ยเป็นพระมรดกตกทอด จากบรรพบุรุษของผมเองนะครับนะ เนี่ยท่านดูเหลี่ยมเนี่ยเห็นไหมเขาเป็นเหลี่ยมไหม เนี่ย เขาไม่เป็นเหลี่ยมนะนะครับนะเนี่ย คือการผ่านเขานั่นแหละนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมให้ท่านชมแบบชัดๆเลย เนี่ยเป็นร่องอย่างเงี้ยท่านคำนวณเนื้อใส่ไม่เต็มเห็นไหมเนี่ย ถึงได้เป็นร่องๆอย่างเงี้ยนะครับนะนี่ เนี่ยได้เห็นไหมความเป็นธรรมชาติเห็นไหมเนี่ย หนอนชัยไรเจาะมีทุกรูปแบบหลุมเล็กหลุมใหญ่นะครับนะ เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ด้านหลังเห็นไหม รอยหนอนชัยไรเจาะนะครับเขาจะมีหมดเลยความเป็นธรรมชาติเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเจาะกินอยู่ก็นั่งเห็น เม็ดมวลสารเลยเห็นไหมครับนี่นี่ เห็นไหม หัวมุมแต่ละหัวมุมเนี่ยเขาจะไม่เป็นเหลี่ยมหรอกเขาจะ slope นะครับนะเนี่ย เนี่ย จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับยุคต้นนี่มาชมยุคกลางนี่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อเงี้ยรอยเนื้อเน่าเลยหนอนชัยไรเจาะเนี่ยตามซุ้มตามฐานตามองค์พระ นะครับนอกซุ้มเขาจะมีนี่อย่างไม่แดงเขาก็อยู่อย่างนี้นี่เห็นไหมเนี่ยเขาจะกลมกลืนนะครับเขากลมกลืนเข้ากันเลย นะครับนั่นเนี่ยท่านเห็นซุ้มไหมเนี่ยใหญ่เนี่ยมันนี่เล็ก เนี่ยมันนี่ใหญ่ เนี่ยเห็นไหมกิ้วเนี่ยเป็นขยุกขยิก นี่กิ้วกิ้วขาดขาดได้หายนี่เห็นไหมนี่นี่ เนี่ย รอยหนอนชัยไรเจาะทางนั้นเห็นไหมครับเนื้อเขาเห็นไหมไขนนเท้าเขาคุมอยู่เนี่ยนะครับนะหรือแคลไซต์นั่นแหละนะถ้าเรียกทางหลักวิทยาศาสตร์นี่เห็นไหมเนี่ย นี่เขาจะเหมือนกันนะนะครับนะ ความเป็นธรรมชาติเนี่ยเขาจะเหมือนกัน ทุกองค์เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อืม รอยเนื้อเน่านะครับ เขาจะเป็นแบบนี้นะครับนะเนี่ย เห็นไหม เก่าไหมดูอย่างเงี้ยนะครับนะ อืม ผมให้ท่านเห็นแบบชัดๆเลยนะครับนี่เห็นไหมรอยน้อนใช้อะไรเจาะเขากินนั่นแหละเห็นไหม มดมลงแมลงลงเจาะกินตอนยังไม่ทันแห้งนะครับนะเพราะว่าท่านเอา มวลสารมาสร้างเนี่ยมันมีแต่ของที่ว่ากินได้นั่นแหละเอางี้นะครับนะนะมด พวกมดพวกแมลงที่ลงเจาะกินเนี่ยเห็นไหมหัวส้น แต่ละหัวส้นอ่ะเขาจะไม่ไม่เป็นเหลี่ยมเห็นไหม ด้านหน้าด้านหลังนะครับนะ เขามีความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ ผมเน้นให้กับทุกท่าน ทุกคลิปนะครับนะของแท้นะครับอย่าลืมเขาจะต้องมีความเป็นธรรมชาติมาก่อนเลยนะครับฟังนะ เนี่ยแก่งไหมอืม อืม เนี่ยอย่างนี้เลยนะครับนะ ก็อยากให้ทุกท่าน ได้ รู้ได้เห็นกันนะครับว่าของแท้เป็นอย่างไรนะครับนะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ อ่าก็อยากให้ทุกท่านได้กระจ่างนะครับนะ เปิดหูเปิดตากันนะครับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับเนาะไม่ต้องเอายาวนะครับนะ ขอบคุณครับ